เรารู้ในส่วนของประสิทธิภาพของเขานะครับ โดยเฉพาะถ้าการทำวัคซีนเนี่ยเราสามารถที่จะ สามารถเสริมให้เขาได้นะครับ เพื่อที่จะอย่างน้อยก็คือการน้องแมวเสียชีวิตได้นะครับ แต่ว่าในส่วนอื่นๆ หรือว่านำไปใช้ วิธีการใช้งานกับโรคอื่นๆ ที่มันร้ายแรง อันนี้จะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการวิจัยในคนนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะครับ ทางญี่ปุ่นจะเห็นได้ชัดว่าเขาวิจัยมาแล้ว รวมถึงน้องหมาน้องแมวในวัวในหนูเองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยศูนย์การแพทย์คิตะซาโตะนะครับ หรือว่าจะเป็นมหาลัยฮอกไกโด ทางนั้นเนี่ยก็จะมีการวิจัยเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำมาแล้วนะครับ ว่าอย่างเช่นสามารถป้องกันในส่วนของพวกไข้หวัดสายพันธุ์ต่างๆนะครับได้ คุณหมออินุมานะครับ ซึ่งเป็นคุณหมอจากทางญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะการในเรื่องของการภูมิคุ้มกันวิทยาหรือว่าภูมิคุ้มกันในคนนะครับเขาก็
มีประสบ